นะคะวัน ไม่ได้เจอต้นไม้นะคะ ไม่มีต้นไม้ให้ถูนะคะ ไม่อายเลยนะคะแม่ๆค่ะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากที่มาจาก เที่ยวป่านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา พาน้องช้างกลับบ้านแล้วนะครับ ทั้งสองเชือกนี้ดูเอาไม่ได้เลยนะครับ เนื้อตัวมอมแมมนะครับ เล่นโคลนเย็นสบายเลยนะครับ ได้เวลากลับบ้านนะครับ ผมเดินกลับบ้านกันแล้วนะครับ ไปอาบน้ำที่บ้านนะครับ ไปอาบน้ำ ที่สระหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าที่แม่น้ำมูลนี้ ยังไม่กล้าลงนะครับ เพราะว่า กลัว น้ำลึกนะครับ หมู่บ้านของเราก็หากิน นะครับ ตามแม่น้ำของเราได้หากินได้นะครับ ใส่มองดักปลาได้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห เป็น ห้วยนะครับ ห้วยประแดงพายนะครับ หาปูหาปลากินนะครับ ตามบ้านนอกนะครับ ก็ เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ สองสาวเดินมาแล้วนะครับผม ในระหว่างทางก็ เขียวมาด้วยนะครับ คำหมื่นนะครับ ดูปากนะครับ เขียวมาด้วยนะครับต้องใช้ ขโมยหญ้าข้างทางกินมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ เดินมาแล้วนะครับ เฮ้ย คำหมื่นเจอเพื่อนด้วยนะครับ เจอพี่ดาวด้วยนะครับ โอ้งานนี้บันเทิงแน่นอนนะครับผม งานนี้บันเทิงแน่นอน พี่ดาวก็เดินมาอาบน้ำเจอกันด้วยนะครับบังเอิญนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากที่มาจาก เที่ยวป่านะครับผม นี่นะครับ มาอาบพร้อมกันงานนี้บันเทิงนะครับ พี่ดาวนี้เป็นช้างที่ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์นะครับ ลงมาแล้วนะครับ โอ้เจ๊เดินมาแค่นี้ร้อนนะครับผม สาดน้ำใส่ตัวเองนะครับเดินมาแค่นี้ก็ร้อนแล้วนะครับ เราผมจับเวลานะครับเราใช้เวลาเดินมาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แสดงว่าเขาเดินเร็วมากนะครับ จับเวลามาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ดูนะครับว่างานนี้จะบันเทิงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสามสาวของเราวันนี้ มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ มาอาบสระน้ำที่บ้านเหมือนเดิมครับไปเลี้ยงที่แม่น้ำมูลก็จริงครับแต่ว่าก็ ไม่เสี่ยงครับตรงไหนที่ไม่มั่นใจจะไม่ลงไปเด็ดขาดนะครับ คำหมื่นนี่จะนิ่งมากเลยเพราะว่ามีพี่ดาวเป็นเพื่อนนะครับ วันนี้ได้กินหญ้าธรรมชาติด้วยนะครับ นี่แช่น้ำทั้งวันนะครับแช่น้ำเล่นโคลนทั้งวันเลยสองสาวของเรา ปกติถ้านานๆในแช่น้ำเนี่ยเขาจะร่าเริงนะครับอันนี้เขา แช่ทั้งวันสงสัยเขาเล่นจนอิ่มจนพอใจนะครับ เล่นจนอิ่มจนพอใจเลยครับ ดูครับเรียงลำดับเลยนะครับ เรียงลำดับ สูงต่ำแล้วก็เรียงลำดับ ความอ้วนความผอมนะครับ เอาเอาหัวโจ้เอา โจ้ บัวตองวันนี้ไม่ได้เอาแปรงขัดมาด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสะอาดนะครับ ไม่ได้เอาแปรงมานะครับ ไม่ได้เอาแปรงมาไม่สะอาด เรียบร้อยนะครับผมไปเข้าหลักกินอ้อยที่บ้านเรานะครับ
วันนี้นะคะ บัวตองนะคะ เนื่องจากไม่ได้ถูต้นไม้มานานนะคะ ดูเจ๊ของเรานะคะ คันนะคะ ไม่ได้เจอต้นไม้นานนะคะ ไม่ได้เจอต้นไม้นาน ไม่มีต้นไม้ถูนะคะนะคะวัน ไม่ได้เจอต้นไม้นะคะ ไม่มีต้นไม้ให้ถูนะคะ ไม่อายเลยนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้ เจ๊คงคันค่ะ <laughs> คงคันมากๆเลยนะคะ ไม่มีต้นไม้ไม่มีเสานะคะ
คันมากคันมาก
คันมากๆเลยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่เราออกมาทัวร์นะคะ คำหมื่นของเรา อาบน้ำเสร็จแล้วไม่มีต้นไม้ถูนะคะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ บัวตองสวัสดีค่ะ เสียงแซว เสียงใส เสียงแจ๋วมากๆเลยนะคะอ่ะคำหมื่นสวัสดีค่ะ โอ้
เฮ้ย เดี๋ยว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสองสาวก็ทำภารกิจ ออกเดินป่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ กลับมาบ้านแล้วนะครับ มานอนที่บ้านนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศแจ่มใส ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ฝากไปด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่องพังคำหมื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ